สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ครูสงอยู่กับบอนสีอีเหนานะคะ อีเหนาซึ่งใบเขาสวยงามมีลวดลายมหัศจรรย์อย่างมากเลยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับบอนสีสีขาวนะคะ มีทั้งอีเหนานะคะ อีเหนานี่ใบเขาสวยมากค่ะเพื่อนๆใบของเขาเนี่ยจะสักๆมือนิดนึงนะคะไม่นิ่มเหมือนแบล็กเมจิกนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับหยาบนะคะ แต่มีสักๆสากตามลวดลายของเขาเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ใบของเขานี่สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆบางสายพันธุ์นะคะ ก็จะมากัดสีตอนหลัง ก็คือเกิดขึ้นมาเป็นใบเขียวก่อนนะคะ แล้วก็จะมากัดสีภายหลังค่ะ แต่ต้นนี้ ของครูสงในกระถางนี้นะคะ เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเลยค่ะเพื่อนๆพอแตกหลอดออกมานะคะ คลี่ใบออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ งามจริงๆค่ะ ส่วนอีเหนาสีขาวต้นนี้นะคะ ใบของเขาจะเป็นลวดลาย เป็นแบบใบลายไทยค่ะ ลายไทยก็ใบคล้ายๆ กับใบโพนะคะ แต่เขาค่อนข้างจะ เป็นใหญ่เป็นใบใหญ่ใบบงลีใหญ่ ๆ นะคะ ซึ่งมันสวยมากค่ะเพื่อนๆสีหลายสายพันธุ์นะคะ ก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นค่ะ แต่ไม่รู้เป็นไรครูสงเนี่ยชอบบอนสีที่ออกโทนสีขาวเหมือนอีเหนาต้นนี้นะคะ ซึ่งเขาสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ชมเมื่อไหร่ก็สะดุดตาเมื่อนั้นค่ะ ไม่เบื่อเลยค่ะ ส่วนอีเหนานะคะ ถ้าใบเขาแก่ตัวขึ้นมาแล้ว สะดือของเขาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ จะออกเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็รอบๆใบนะคะ รอบๆใบแบบนี้ค่ะ ก็จะ ออกเป็นสีชมพูด้วย ซึ่งสวยงามแปลกตามากค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใบอ่อนเขาจะไม่มีสีชมพูแบบนี้ค่ะ อันนี้คืออีเหนาอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งมากัดสีตอนหลัง ตอนแรกเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวแบบนี้ค่ะ เขียวทั้งใบเลยค่ะ บางใบก็จะไม่มีสีขาวกัดแบบนี้ แต่ว่ามากัดสีตอนหลังนะคะ บอนสีอีเหนานะคะ เพื่อนๆ กลีบใบของเขาเนี่ย ลวดลายในใบของเขาเนี่ยมันสวยจริงๆค่ะ ดูใบสิคะ ดูค่ะ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ เพื่อนๆ เส้นของเขาจะกระจายไปทั่วบริเวณของใบเลยค่ะ ซึ่งสวยมาก แต่ไม่ใช่มีสายพันธุ์เดียวนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีหลายสายพันธุ์ค่ะอีเหนา แต่อีเหนาสายพันธุ์นี้นะคะ ลวดลายของเขาเด่นชัดมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะเพื่อนๆ คือเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีลวดลายมาเลย ไม่ได้กัดสีทีหลังนะคะ ซึ่งสวยมากค่ะเพื่อนๆ แล้วลวดลายของเขานี่จะนูน นูนนูนเหมือนนูนต่ำนะคะ พูดถึงเรื่องนูนต่ำก็จะเหมือนงานศิลปะนะคะ ที่เป็นนูนต่ำเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าลวดลายของเขาเนี่ยเป็นลวดลายที่นูนขึ้นมาตามใบเลยนะคะ สวยมากค่ะ อัศจรรย์มากค่ะเพื่อนๆ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ก็จะเป็นใบแบบใบไทยเหมือนกัน ลวดลายของลูกไม้ป่าก้านดำนะคะเพื่อนๆเขาจะมีลวดลายอยู่ในตัว ซึ่งไม่มี ลักษณะที่เป็นนูนต่ำเหมือนอีเหนานะคะ ก็คือลวดลายเขาเนี่ยไม่สามารถจับต้องได้เหมือนอีเหนาค่ะ ก็คือเป็นลวดลายให้เห็นให้ชัด แต่ว่าไม่นูนขึ้นมาสัมผัสกับมือของเราค่ะเพื่อนๆ ตระกูลบอนสีที่เป็น ใบลายใบไทยนะคะ ก็มีหลายประเภทนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ อันนี้ช้างเผือกใบบัวก็จะเป็นใบไทยค่ะ แต่ใบใหญ่ ใบไทยใบใหญ่ใบ เหมือนกับ ใบวงลีใหญ่ๆ เหมือนใบโพใหญ่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเท้าสหัสเดชะนะคะ เป็นบอนสีที่มีใบสีขาวเหมือนกัน ส่วนลวดลายของเขาเนี่ยจะไม่เป็นลวดลายที่เด่นชัดเหมือนกับ อีเหนานะคะ เหมือนบอนสีขาวอีเหนา แต่ว่าเขาจะมีขอบใบค่ะเพื่อนๆ ขอบใบที่สวยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย แล้วใบขอบใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นรอยหยักค่ะ รอยหยักซึ่งสวยงามมากนะคะ พริ้วเลยค่ะ สวยมาก แต่ตอนโตขึ้นเนี่ย เขาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตอนเบบีเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับ หงสุวรรณนะคะเพื่อนๆ แตกใบแตกหลอดขึ้นมา 2-3 ใบแล้วค่ะข้างล่างนะคะ ของเท้าสหัสเดชะค่ะ นี่เลย ใบของเขาเกิดมาจะคล้ายๆกับ หงสุวรรณนะคะ แต่พอโตขึ้นเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่หงสุวรรณ เพราะหงสุวรรณเนี่ยเขาจะมีก้านออกสีชมพูแล้วก็มีเม็ดกระจายไปตามใบของเขานะคะ อันนี้เป็นร่อนทองนะคะเพื่อนๆ ร่อนทองต้นนี้ค่ะ ใบออกสีมา โอ้โห สีชมพูค่ะ แล้วลวดลายของเขาเนี่ยเป็นจุดสีขาวซึ่งสวยมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถ้าโดนแดดนะคะ สีจะสดมาก แต่ต้นนี้ครูสงเอาไว้ในร่มก็สีค่อนข้างจะไม่สดเท่าที่ควรนะคะ ค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆรู้จักกับลักษณะของบอนไทยหลายชนิดหลายประเภทนะคะ รวมทั้งลวดลายของอีเหนานะคะ ลวดลายแล้วก็การกัดสี การ ลวดลายที่เป็นนูนต่ำของเขา ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของอีเหนาสีขาวนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ